ปีพุทธศักราช 2033 คือปีที่กองทัพอากาศไทยได้สร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ ในประวัติศาสตร์ยุทโธปกรณ์ด้วยการเปิดตัวเครื่องบินรบต้นแบบแห่งอนาคตที่ชื่อว่า ฟ้าวหาว TAF 33 ซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นเครื่องบินรบที่แรงที่สุดในเอเชีย ทั้งในแง่ความเร็วสมรรถนะการต่อสู้ และเทคโนโลยีล้ำยุคที่นำหน้าหลายประเทศในภูมิภาค ฟ้าวหาว TAF 33 ไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์ของกองทัพที่ทันสมัย แต่ยังสะท้อนถึงศักยภาพของคนไทย ในการพัฒนาเทคโนโลยีด้านการบินที่เคยมีแต่ในประเทศมหาอำนาจ ที่มาของโครงการฟ้าเวหา TAF 33 หลังจากที่กองทัพอากาศไทยใช้เครื่องบินรบจากต่างประเทศมานานนับ10 ปีการพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ ภายในประเทศจึงกลายเป็นเป้าหมายหลักของยุทธศาสตร์ความมั่นคงแห่งชาติ โครงการ TAF 33 ได้เริ่มต้นขึ้นในปี 2026 โดยความร่วมมือระหว่างกรมช่างอากาศ สถาบันเทคโนโลยีกลาโหม DTA และมหาวิทยาลัยวิศวกรบินชั้นนำในไทย เป้าหมายของโครงการคือการสร้างเครื่องบินรบที่บินเร็วกว่าเดิมฉลาดกว่าเดิม และรบได้ทุกมิติ เพื่อให้ไทยก้าวขึ้นเป็นผู้นำด้านการบินทางทหารในอาเซียน สมรรถนะขั้นเทพความแรงที่ไม่มีใครเทียบ ฟ้าวหาว TAF 33 ได้รับการออกแบบมาให้เป็นเครื่องบินรบแบบ Stealth Fighter Jet รุ่น 5 ซึ่งถือว่าอยู่ระดับแนวหน้าของโลก โดยมีสมรรถนะที่โดดเด่นดังนี้ ความเร็วสูงสุด มอก 3.2 ประมาณ 3,940 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยบิน 4,500 กิโลเมตร เติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ เพดานบิน 22,000 เมตร ระบบขับเคลื่อน Twin Adaptive Cycle Jet Engine รุ่นใหม่ของไทย น้ำหนักบรรทุกอาวุธ 10,000 กิโลกรัม วัสดุตัวถัง คาร์บอนไฟเบอร์นานาโลหะเบาชนิดพิเศษ ระบบหลบเรดาร์ Stealth Coating Active Electronic Cloaking ระบบ AI Pilot Assistant ควบคุมการบินระบบหลบหลีก และตอบโต้ภัยคุกคามโดยอัตโนมัติ ด้วยเทคโนโลยีทั้งหมดนี้ทำให้ TAF 33 สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งในสภาพแวดล้อมปกติ และสภาพสงครามไซเบอร์ โดยยังคงความเสถียรในการบินและความเร็วที่สูงจนน่าทึ่ง อาวุธอัจฉริยะรบได้ทุกสถานการณ์ TAF 33 มาพร้อมกับอาวุธล้ำยุคที่รองรับการต่อสู้ทุกระยะทั้งระยะประชิด และระยะไกลไม่ว่าจะเป็น ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะกลางและไกล AAM ระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูง Smart Bombs ปืนกล 30 มิลลิเมตรอัตโนมัติ พร้อมระบบล็อกเป้าอัจฉริยะ ระบบยิงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงแบบ Super Cruise ระบบสั่งการจากระยะไกลผ่าน AI Command Link ด้วยระบบอาวุธแบบบูรณาการ TAF 33 สามารถทำลายเป้าหมายทางอากาศพื้นดิน และเรือรบขนาดใหญ่ได้ในหนึ่งเดียว การทดสอบบินประสิทธิภาพที่พิสูจน์ได้ กองทัพอากาศไทยได้ทำการทดสอบ TAF 33 อย่างเข้มข้นในสนามบินทหารลับที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยผลการทดสอบพบว่า เครื่องสามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง Mach 2.5 ภายใน 70 วินาที ระบบ Stealth หลีกเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์ทุกระบบ AI Co-PILot วิเคราะห์เป้าหมาย และเลือกยุทธวิธีการโจมตีโดยไม่ต้องสั่งการ ระบบควบคุมการบินอัตโนมัติ สามารถหลบหลีกขีปนาวุธจำลองได้ 6 ลูกในเวลาไม่ถึง 10 วินาที อัตราความคลาดเคลื่อนของการยิงน้อยกว่า 1.2 เมตร ผลการทดสอบทำให้ประเทศไทยได้รับเสียงชื่นชม จากผู้เชี่ยวชาญด้านการบินและยุทธศาสตร์ทหารทั่วเอเชีย และมีบางประเทศ เริ่มแสดงความสนใจในการขอซื้อสิทธิบัตรบางส่วน หรือระบบย่อยจากไทย ความหมายต่ออธิปไตยไทยและบทบาทในภูมิภาค การเปิดตัวเครื่องบินรบ TAF 33 มีความหมายยิ่งใหญ่ในหลายด้าน ยกระดับขีดความสามารถของกองทัพไทยเทียบเท่าชั้นนำของโลก เสริมศักยภาพในการป้องกันน่านฟ้าอย่างยั่งยืน ลดการพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศ สร้างโอกาสส่งออกเทคโนโลยีและเสริมเศรษฐกิจอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เพิ่มบทบาทของไทยในความร่วมมือด้านความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียน เครื่องบินรบไทยไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์แห่งความกล้าแต่เป็นหลักประกันของความสงบสุขที่มั่นคงภายใต้การป้องกันอธิปไตยของชาติ แผนการในอนาคตจาก TAF 33 สู่ฝูงบินแห่งอนาคต กองทัพอากาศไทยได้วางแผนจัดตั้งฝูงบิน ประจำการ TAF 33 อย่างเป็นทางการในปี 2034 โดยเริ่มต้นจากจำนวน 12 ลำในเฟสแรก และจะเพิ่มเป็น 36 ลำภายในปี 2037 พร้อมตั้งศูนย์ฝึกนักบินและศูนย์วิจัยร่วมด้าน AI Aviation และ Hypersonic System สำหรับรองรับเทคโนโลยีในอนาคต นอกจากนี้ยังมีการวางแผนพัฒนา TAF 34 ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นไร้คนขับ UCAV ที่ใช้ระบบ AI เต็มรูปแบบเพื่อให้สามารถรบได้ในสงครามดิจิทัลสมบูรณ์ สรุปก้าวใหม่ที่โลกต้องจับตา เครื่องบินรบฟ้าเวหา TAF 33 คือก้าวกระโดดที่พลิกโฉมความมั่นคงไทย จากผู้บริโภคเทคโนโลยีสู่ผู้สร้างนวัตกรรมระดับแนวหน้าของโลกเป็นเครื่องยืนยันว่าประเทศไทยมีศักยภาพเต็มเปี่ยม ในด้านเทคโนโลยีความมั่นคง ด้วยความแรงที่เหนือทุกฟ้า ความแม่นยำที่ไม่คลาดเป้า และเทคโนโลยีที่เหนือความคาดหมาย ฟ้าเวหา TAF 33 คือภาคภูมิใจของชาติ และเป็นเครื่องมือสำคัญในการปกป้องแผ่นดินไทยสู่อนาคตอย่างมั่นคง และสง่างาม